สวัสดีทุกคน ทริปนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ประเทศ hongkong กันนะครับ เอาละไม่พูดเยอะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยดีกว่า Let's go
ไปไหนแล้ววะ อีบ้า
เนียนเลยนะ เนียนเลยนะ เอาละตอนนี้ก็มาถึงที่สนามบินแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเตรียมไปขึ้นรถ เรากำลังคิดอยู่ว่าตอนนี้จะซื้อเป็นไอ้บัตรออโตบุสนะหรือว่าจะเช่าดีนะครับ ตอนนี้ก็กี่โมงแล้ววะเนี่ย ประมาณสี่โมงป่ะ
สี่โมงครึ่งแล้ว
อ่า น่าจะได้เริ่มเที่ยวจริงๆก็คือพรุ่งนี้แหละเนาะ โอเค ไปเจอกันอีกทีที่พักแล้วกันเนาะ คือตรงนี้เลยเป็นโรงแรม Marriott Ocean Park นะครับ อยู่ติดกับ oceanpark เลยนะครับ นี่อากาศดีมาก แดดคือแรง แดดแรงนี่สู้นะ ช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็คือมีไต้ฝุ่นนะ วันนี้มานี่คือไม่มีวี่แววเลยนะครับ เขาจัดการอะไรดีมาก เดี๋ยวเราไปเช็คอินแล้วก็เข้าไปดูห้องพักกันก่อน ไป let's go สุดยอด เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนและดูนี่ครับ แล้วตรงนี้เห็นเป็นแบบใสๆอย่างนี้นะครับ อาบน้ำก็คือแบบโล่งโจ้งเลย ใครที่ไม่สะดวกก็สามารถกดปิดได้นะครับผม นี่ก็จะเป็นม่านเลื่อนแบบนี้เลย วันนี้ก็แบบนี้เลยนะนะเข้าห้องน้ำอาบน้ำก็อย่างนี้เลย ข้างนอกก็เปิดอย่างนี้ด้วยนะ
โอ้เอาเลย
แดดดีมากเลย คือบรรยากาศสวนสนุกที่เราห่างหายไปนานนะ นี่เห็นข้างบนนี้ป่ะ อันนี้จะเป็น cable car นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาขึ้นกันเหมือนกันนะฮะ นี่ขึ้นข้างหลังตรงนี้เลย และที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็คือสัญลักษณ์ประจำโลโก้ประจำ park นะครับ อันนี้ก็คือวิวจากข้างบนนะครับ เป็นมุมมองจาก cable car นะครับ คือแบบสวยมาก เห็นวิวทะเลโดยรอบเลยนะครับ เห็นเกาะต่างๆนะฮะ ถ้าเกิดว่ามาในช่วงที่อากาศเย็นหน่อยอ่ะ เออ มันน่าจะแบบ perfect กว่านี้นะครับ อันนี้คือแบบมาในช่วงที่ค่อนข้างร้อนนิดหนึ่งนะ โอเค ได้เวลาเล่นอีกหนึ่งเครื่องเล่นนะครับ Hair Riser เดี๋ยวเจอกันอีกที น่าจะต้องถ่ายด้วยตัวนี้ ถ้าเขาให้ถ่าย เจอกันเจอกัน เราก็ใช้ Fast Track เข้ามาเลยนะครับโอ้วิวดี วิวโคตรดีอ่ะ โอ้โห Hair Riser ตั้งแต่ยังไม่เล่นเลย หนึ่งแถวมันจะนั่งได้สี่คนนะครับ ระดับเราต้องนั่งแถวหน้าฮะ อยากเห็นสภาพตัวเองมากเลย <laughs> เฮียจริง Hair Riser ของแท้เลยครับผม ใครที่ชอบความ extreme แบบสุดๆนะ ดูเสื้อซะก่อน โอเค นี่คือสิ่งที่แรงที่สุดเท่าที่เล่นมาวันนี้แล้ว ไปต่อเลย พังหมด ตอนนี้เรามาถึงที่ Arctic Blast แล้วนะครับ ดูถ้าจะหนาวๆ แต่ความจริงแล้ว มันไม่น่าจะหนาวนะ เพราะมันกลางแจ้งนะครับ ไป เข้าไปดูกัน เห็นเรือแบบเฟอร์รี่ด้วย จุดนี้คือวิวดีมาก แต่แอบแอบหวาดเสียวนิดนึง ถ้าใครกลัวความสูงนะ นี่เท่าที่ดูก็คือเขาไม่ได้ให้นั่งเต็มๆทุกกระเช้านะเหมือนกับว่าให้นั่งแบบตรงข้ามกันวงกลมอ่ะ เพื่อที่จะได้แบบหมุนวนแล้วก็หยุดแค่ให้ดูวิว เฮ้ เรียบร้อยขึ้นไปดูวิวข้างบนก็สวยดีหวาดเสียวนิดนึง
บ๊ายบาย
มันดูจะเกินวัยไปหน่อยนะเวียนหัว ถ้าเป็นตอนเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะ เล่นมันคงจะแบบ ว้าว โอ้ โอ้โหโอ้ตายไม่ไหว ไม่ไหวจริง เราต้องพักก่อน เราต้องพักกับอะไรแบบนี้ก่อน โอ้แต่ฟ้าสวยมาก เกมนี้ก็จะเป็นแบบแนวให้เด็กเล่นนะครับ เรานี่ไม่เล็กแล้ว เกมแนวแบบออกกำลังกาย ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่มาช่วยอธิบายน้องๆนะครับ ว่าวิธีเล่นยังไง วันนี้เราก็จองเป็นเอ่อตัวดินเนอร์ที่เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ซึ่งจะมีอะไรที่แบบ โอ้ advance แล้วก็พรีเมียมมากกว่าตอนอาหารเช้านะ มีซีฟู้ด มีสเต็กนะฮะ แล้วก็หลาย ๆ อย่างหิวแล้ว ไปกินกันเลยดีกว่า นี่นะครับก็จะเป็นแบบพวกซาชิมินะครับที่ซึ่งเชฟเขาก็จะแบบสไลด์ให้แบบสดๆเลย ของดินเนอร์นี่คือแบบสุดๆนะฮะ
ยอด
ตรงนู้นตรงโน้นเดินไปดูเดินไปดู ตอนนี้เป็นแกะนะ ซีฟู้ด หอยสดๆ ตอนนี้ก็ดูสิ่งที่อยู่ที่โต๊ะสิครับโอ้โหทั้งกุ้งหอยเลยดูดิดูกุ้งดิ ทุกอย่างดูแบบ fresh และแบบใหญ่มากอันนี้เป็นขาปูแบบ เต็มๆนะฮะ อืมคือแบบอ่ะยกให้ดู ใหญ่แบบเท่าหน้าเลยนะ จิ้มเขาให้ แล้วก็ ดิบอย่างนี้นะฮะ ร้อน คำเดียวแล้วกัน เนื้อมันแบบเด้งมากขึ้นมาเลย นี่ อันนี้เป็นแบบหมูแดงใช่ไหมนี่เป็นขิง กับกระเทียมมั้ง เนื้อแบบระยิบระยับ อืม ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำมาก อีกหนึ่งอย่างที่เราต้องชิมนะครับเป็นเป็ดเขาเรียกว่าอะไรเป็ดปักกิ่งป่ะเนี่ย แล้วก็ต้องห่อ ปึ๊บม้วนอย่างนี้นะครับ
โอ้
เนื้อเป็ดคือแบบหอมมากหนังก็มันจะแบบกรุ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 บกินกับแป้งแล้วก็มีซอสหวานๆของเขานี่คือมากินในที่ของต้นตำรับเลยนะโคตรฟิน นี่นะครับ นี่ทั้งคำอย่างนี้เลย ดีมากดีมากของทะเลที่นี่คือแบบสดมากตัวใหญ่ด้วยอร่อยอ่ะไม่คาวด้วยนะฮะ มีขาปู หอยนะฮะ มาดูข้างในสิ หอยเชลล์ปะ ใหญ่มาก อืม เต็มปาก หอยทอดนะ ปึ๊บ เอาแบบคำโตๆอย่างนี้เลยนะ คือแบบหอยทอดนี่คือแบบเนื้อแบบเต็มๆ นี่ครับ อ๋อ นี่
ต้องกิน ก็ได้ไหม แต่จะอยู่ตรงกลาง มีปะ
ก็ไม่มี
อ๋อโอเค
นี่ครับ โอ้โห คือหยิบมาทุกรส ต้องได้ลองกินทุกรส หายเหนื่อยแล้ววันนี้ค่อยไปลุยใหม่พรุ่งนี้โอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกัน
พรุ่งนี้
ปิดอย่างรวดเร็ว เพราะเราจะกินต่อ <laughs> ว่า